สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันครับ เปิดทางใหม่อีกแล้วครับวันนี้ นี่ครับ วิ่งลูกลังโรงงานหลวงเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เมื่อวานเปิดตรงนี้ครับเมื่อวาน วิ่งไม่ได้ครับ มาดูทีเด็ดเสียยอครับ เจ้าแคนเตอร์ ครับทางยางโหดครับทาง อยู่กับเจ้า SANY SY หนึ่งสี่ศูนย์ C Super เสียดากไหมครับ เสียยอ เรียบร้อยครับ เสียดาก ตามเคย โอ้มิดล้อครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
โอ้โห ยังโหดครับ ไปแล้วครับเสียยอ ไปถึงไหนครับ ไหวไหมครับตรงนั้น เรียบร้อยครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับ ครับเที่ยวแรกเสียยอครับ จัดสัตว์เด็ดให้เลยครับ อยู่อีกแล้วครับ แบ็คโคมีเหนื่อยครับวันนี้ ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอชมเสียต้นครับ รถดำก็จอดรอประมาณยี่สิบคันครับข้างนอก นี่ครับ เดี๋ยวรอชนเดี๋ยวรอชมเสียต้นครับ เปิด เปิดทางออกไหมครับ เปิดหน้าดินออกอีกครับ ไปครับเดี๋ยวรอชมตอนตักครับ มาดูเสียต้นเสียวาครับ หลังจากเปิด ไอ้ร้อง อืม
บอกเราไหม ไอ้ลองไอ้ลอง
ย่ำทางครับ
มาพี่จะมาไปเลย โลกผมไม่นึกข่าวเลย
นะครับดูเสียต้นครับเที่ยวแรกครับ สิบโมงเช้า เก้านาฬิกา
ตามดี ตามดีเนี่ย ตาปกติหัวอยู่เลย ตาปกติหัว
เสียต้นครับร้อยสี่สิบห้า ไปได้ครับ ไปแล้ว
วันนี้จังให้มันเกี่ยว
อ้าวเสียล่อง น่า <laughs> ครับ
หน้าที่มันจะลุกลงเลยบอก
มาเรียกว่าไม่เห็นเลย
มาอีกอันนึง ได้มาเลย
มันต้องให้กลุ่มครับเด้อ มันติดติดลมให้เมียครับละมีมือว่า
<laughs> กำลังทยอยมารอครับ
ลูกสาวหรือนั้น
สาวแล้วเหรอ
ฮะลูกสาวหรือเมียเขา
เข้ากล้องอีกแล้ว โอ้ยตัดรถกันไปเลย
รถดำกำลังทยอยเข้ามาครับ ครับ
โอ้เกียร์นี่งอบ่ได้อันนี้นะเกียร์สาม
ตามเราถูกต้องแล้วเจ้านะเกียร์สองเกียร์สองพอ
ครับ รถดำกำลังทยอยเข้ามาครับ
โอ้โหบอกว่าโอ้จัดแก
มาเอกมาเอก
เที่ยวแรกครับ เพราะว่ากว่าจะทำทางเสร็จครับ ก็ค่อนข้างทุลักทุเล มาดูเสียล่องครับจะเสียดากไหมครับ สองร้อยสิบครับ
อ่าหมาเหยียบหมาเหยียบ
คนร้อยร้อยหกสิบครับคน
คนร้อยหกสิบ สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
อ่าไปได้ครับ
เกียร์สองก็นี่ ซับสองเลยครับ
อ่า มาดูลีลาของนัตตี้ครับ
ไปเอาอันนั้นเด้ลงทางรถ รถรักษาเจ้าหรือรักเอาพวกของเก่าก็เอาเลยพวกไปเลย ไปพุทธสวรรค์
ได้ไวอยู่ดอกบัตร
บริวารเล่นไหน
ถอยเลยถอยเลย
นาตุลาเลย อันรถ
เอาสิบห้ายูโรนี่หรอก
ที่บ้านพุทธสวรรค์แบบบริไปโพนทางไหน เที่ยวเขาวัดนะ
เออหน้าวัด
เขาวัดแก้วศรีจันดาเอารถพ่วงไปเลย เก้าล้อก็ดีบ่นะ
แตกอะไรตอนเรากินใหม่
หกล้อเขายังเอารถละร้อยซาวเนาะ
เดี๋ยว
ซาวล้อมันก็ ซาวล้อมันจะวัดกันเลย
เอาเลยพอจะเลยร้อยเดียว
เออเอา เอาละ อันนี้มันดินบ่พอ เฮ็ดแล้วนี่
ล้อฟรีครับ อย่าแถมอย่าแถม
เต็มร้อยเลย
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ